ไม่มีรถโดนอย่างแน่นอนค่ะแม็กไลเนอร์คันนี้เนี่ยใหม่มากๆค่ะเหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่หาผ่อนราคาแบบเบาๆสุดๆค่ะ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นค่ะ
เกียรตินอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายอยากดูโรนัลโดแต่ลูกบอลเขาจะขาย
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพี่เอ๋นะคะแล้ววันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์รถราชประดิษฐ์ออโต้ศูนย์รวมรถกระบะตู้ทึบตอนเดียวแล้ววันนี้เราอยู่กับ Isuzu เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบเก้า สวยๆแบบนี้เลยค่ะมาดูกันนะคะว่าราชประดิษฐ์ออโต้ของเราจัดแต่งอะไรให้บ้างเริ่มต้นก็ด้วยนี่เลยโลโก้ Isuzu สวยๆโครเมียมแบบนี้นะคะพร้อม ไฟหน้าฮาโลเจนแบบนี้เงาเงาแบบนี้เพราะว่าทุกคันน่ะราชประดิษฐ์ออโต้ของเราเนี่ยขัดให้เงากริบเลยค่ะมาพร้อมกับล้อแม็กคู่หน้านะคะล้อแม็กเวลไลน์หกเก้าแต่งน็อตสีสวยๆอย่างนี้ลูกค้าสามารถเลือกลายล้อแม็กได้นะคะอยากได้ลายไหน request มาได้เลยค่ะ พร้อมกับนี่เลยสัญลักษณ์ Spark สามจุดศูนย์ จะได้รู้ไงว่า Isuzu คันนี้เครื่องแรงขนาดไหนค่ะต่อด้วยเบ้ามือจับโครเมียมเงาเงาแบบนี้คิ้วกันสาดพร้อมติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเลยค่ะยังไม่พอนะคะกระจกมองข้างก็สีขาวเหมาะกับตัวรถสุดๆค่ะฝาครอบประตูข้างคันนี้นะคะผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส พิมพ์ลายหนังสวยๆแบบนี้เลยค่ะพร้อมกับกระจกไฟฟ้ารอบคันค่ะแล้วก็มีช่องเก็บใส่ของนะคะแล้วก็ ใส่น้ำได้จุกๆกันเลยค่ะมาต่อกันที่ด้านนี้ก็บ้างค่ะเม็ดอาร์คของเรานะคะราชประดิษฐ์ของเราเนี่ยก็คือว่ารับประกันได้เลยเพื่อนๆเข้ามาที่ร้านเนี่ยรับประกันได้เลยค่ะว่าราชประดิษฐ์ของเราไม่มีรถโดนอย่างแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับยาง เอส ซี ดี ทู นะคะยางข้างหลังเป็นล้อกระทะผ่ายางสำหรับบรรทุกค่ะ ทั้งสี่ล้อนะคะลูกค้าอยากจะเปลี่ยนใส่เป็นล้อแม็กเราก็จัดให้ได้ค่ะและที่สำคัญนะคะยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยค่ะภายในรถคันนี้นะคะกว้างขวางมากๆค่ะเบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะดูแลทำความสะอาดง่ายเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่กินอยู่บนรถมากๆค่ะสำหรับพวงมาลัยคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยสามก้านสามารถปรับระดับได้สองระดับค่ะพร้อมกับเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะคะยังคงเอกลักษณ์ของ Isuzu ค่ะสามารถต่อสาย ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ค่ะสำหรับแอร์คันนี้นะคะเป็นแอร์ manual สามารถปรับได้สี่ระดับอยากได้เย็นขนาดไหนสามารถปรับได้เลยค่ะสำหรับเกียร์คันนี้นะคะเกียร์ห้า speed เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่วิ่งทางไกลเช่นเดียวกันค่ะและที่สำคัญนะคะช่องเก็บของนะคะมีทั้งหมดจุดใหญ่ๆสองจุดด้วยกันค่ะก็คือข้างๆคนขับสามารถเก็บเอกสารได้จุดๆกันเลยค่ะสำหรับคอนโซลหน้าคันนี้นะคะผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส พิมพ์ลายหนังสวยๆแบบนี้ค่ะพร้อมมีช่องที่ใส่ไม่ว่าจะเป็นวางพระที่บูชาได้นะคะหรือว่าเป็นน้ำหอมเนี่ยหรือว่าของเอกสารที่ลูกค้าต้องการก็สะดวกสบายสุดๆค่ะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะน้อยมากๆค่ะอยู่แค่แสนต้นๆเท่านั้นค่ะและที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะมีแอร์แบ็กทั้งหมดสองจุดด้วยกันค่ะมีฝั่งคนขับแล้วก็ข้างๆที่นั่งคนขับค่ะมาต่อที่ด้านหลังของคันนี้บ้างค่ะด้านหลังของเรานะคะก็มีสติกเกอร์ Isuzu D-Max และ สามจุดศูนย์ อย่างนี้บอกเอกลักษณ์มากๆค่ะว่าคันนี้เป็น Isuzu พร้อมกับ คำท้ายสายฟ้านะคะสามารถเลือกได้สามสีนะคะไม่ว่าเป็นสีดำสีเงินแล้วก็สีทองค่ะมาต่อที่ด้านบนกันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับตู้คันนี้นะคะ มาตรฐาน ศูนย์ สองเมตรสิบค่ะ สามารถเลือกขนาดความสูงได้ค่ะ หรือถ้าลูกค้าไม่ชอบตู้อยากจะใส่เป็นคอกเราก็จัดให้ได้ค่ะ พร้อมนี่ค่ะ ถ้าเป็นตู้เราก็กุไม้อัดให้ทั้งลำแบบนี้ กันกระแทกวิ่งเร็วๆไม่มีกระพือแน่ๆค่ะ พร้อมคันนี้มาพร้อมแม็กไลเนอร์ถึงจะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะแม็กไลเนอร์คันนี้เนี่ยใหม่มากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกอย่างของเราเนี่ยจดลงเล่มให้เรียบร้อยเจอตำรวจไม่ต้องกลัวกันเลยค่ะ ขนาดของเครื่องยนต์คันนี้นะคะ อยู่ที่ สามจุดศูนย์ ลิตร สี่สูบสว่างพละกำลังที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีค่ะ รับประกันได้เลยค่ะว่า rajpraditauto ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะคะ ของเราเริ่มนับหนึ่งใหม่เพราะว่าถ่ายให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ rajpraditauto ของเรารับประกันหลังการขายให้ ห้าพัน กิโลค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามาที่ร้านได้เลยค่ะ เพราะว่าทางร้านเราพร้อมดูแลหลังการขายค่ะ และที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะผ่อนถูกมากๆเลยค่ะ ถึงจะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะผ่อนแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นค่ะเหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่หาผ่อนราคาแบบเบาๆสุดๆค่ะ และ rajpraditauto ของเรานะคะ ถึงจะปีใหม่แล้วเราก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆ เพราะคันนี้นะคะมีส่วนลดมากกว่า สี่หมื่น บาท และจองวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขับฟรีอีก สี่สิบห้า วันค่ะสำหรับเพื่อนนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากจะออกรถกับเต็นท์รถ rajpraditauto ของเราไม่ยากเลยเพียงแค่ส่งเอกสารมา ถ้าเอกสารไปต่อได้แล้วมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยค่ะ พร้อมจัดส่งรถให้ฟรีอีกด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะติดต่อทาง rajpraditauto ของเรามีให้ติดต่อ สี่ ช่องทางด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube แล้วก็ทาง ไลน์ แอดค่ะสะดวกช่องทางไหนติดต่อได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆนะคะที่อยู่ใกล้ๆ หรืออยากจะเข้ามาชมรถที่เต็นท์รถ rajpraditauto ของเรานะคะ ตั้งอยู่ต้นถนนนี้ใหม่ตรงข้ามกับไปรษณีย์มีนบุรีกรุงเทพถ้ากลัวมาไม่ถูกเราปักหมุดเราแผนที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆที่กลัวมาไม่ถูกนะคะ สามารถโทรติดต่อเซลล์หรือ add ไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลได้ตลอดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและมาดูกันค่ะว่ารอบหน้าเราจะมีมารีวิวรถคันไหนอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อน และรอดูนะคะว่ารอบหน้าจะมีรีวิวรีวิว รีวิว